อ่ะ เรามาดูต่อ เทคนิคคณิตศาสตร์ที่เด็กๆควรจะต้องรู้นะ เทคนิคถัดไปนี้เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างสำคัญนะ ต่อจากเทคนิคที่ 10.1 นะ เทคนิคที่ 10.1 เนี่ยเป็นรูปแบบของถ้าเกิดเรามีคำตอบอยู่ 2 คำตอบ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยสมการหน้าตาจะเป็นยังไงถ้ามีคำตอบ 2 คำตอบนี้ แต่คราวนี้ประยุกต์ขึ้นไปอีกแต่รูปแบบคล้ายๆกันก็คือ ถ้าเกิดมีคำตอบของสมการนะมี 3 คำตอบเป็นอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาเนี่ยเป็นคำตอบของสมการนะ ถ้ามันมี 3 คำตอบนะหน้าตาของสมการก็จะเป็นสมการดีกรี 3 คือจะมี x กำลัง 3 มี x กำลัง 2 มี x กำลัง 1 แล้วค่าคงที่เท่ากับ 0 ถามว่านะไอตัว a ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 1 เฮ้ยกำลัง 2 b เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 1 แล้ว c เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงในแง่ของคำตอบของสมการคืออัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมานะเด็กๆจำไว้เลยนะ ตอนนี้เด็กๆถ้าพอมีเวลาว่างๆเนี่ยนะเด็กๆมาฝึกเขียนให้มันคล่องๆนะ ฝึกเขียนอะไรนะ เวลาเจอแบบนี้นะเด็กๆจำไว้เลยว่า ถ้าเกิดเรามีคำตอบกี่คำตอบก็ตาม เวลาจะเขียนสมการเราจะเอาคำตอบของมันมาเขียนแบบนี้เด็กๆนะ x ลบนะเครื่องหมายตรงข้ามเลยนะ ตรงนี้คำตอบเป็นบวกอัลฟาใส่ตรงนี้เป็นลบอัลฟานะเอาคำตอบมันมาคูณอย่างนี้นะอัลฟาเบต้าก็เป็น x ลบเบต้าแล้วก็ x ลบแกมมาเท่ากับ0นะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเด็กๆต้องทำอะไร เด็กๆก็ต้องนั่งตั้งคูณนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูอยากจะให้เด็กๆไปฝึกก็คือ เด็กๆลอง เอา3ตัวเนี้ยไปคูณกันแล้วจัดรูปให้มันสวยๆจัดรูปให้มันสวยๆจัดรูปยังไงนะเด็กๆไปคูณเองนะ เดี๋ยวครูจะบอก คำตอบให้ว่าเอ้ยเวลาคูณออกมาแล้วหน้าตาเป็นไง มันจะเป็นตัวนี้เวลาคูณกัน3ครั้งมันจะเป็น x กำลัง3นะเด็กๆลองไปจัดรูปคำตอบดูนะคำตอบตรงนี้รูปแบบตรงนี้จะกลายเป็นลบวงเล็บอัลฟาบวกเบต้าแล้วก็บวกด้วยแกมมา ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง ตัวถัดไปจะเป็นอย่างนี้บวกนะตัวถัดไปจะเป็นอัลฟาคูณเบต้า บวกด้วยอัลฟาคูณด้วยแกมมาแล้วก็บวกด้วยเบต้าคูณด้วยแกมมาของ x กำลังหนึ่ง สุดท้ายนะตัวสุดท้ายจะเป็นลบอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาคูณกันมีค่าเป็น0 นี่นะนี่คือสิ่งที่เด็กๆนะครูอยากจะให้เด็กๆลองไปคูณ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 เสร็จปุ๊บแล้วจัดรูปให้มันได้อย่างนี้ให้เด็กๆสังเกตนะคราวนี้ครูจะบอกวิธีการละนะครูจะบอกวิธีการสังเกตนะถ้าเกิดคำตอบมี3คำตอบนะเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเด็กๆจำไว้เลยนะตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเนี่ยมันจะเกิดจากคำตอบ3คำตอบนี้เอามาบวกกันแล้วเครื่องหมายตรงข้าม คำตอบ3คำตอบนี้มาบวกกันแล้วเครื่องหมายตรงข้าม ทันไหม ส่วนสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งนะให้เด็กๆสังเกตดูนะ สังเกตดูว่ามันเกิดจากการที่เอาคำตอบ2ใน3มาคูณกันให้มันครบก็คือเอาอัลฟาคูณเบต้าอัลฟาคูณแกมมาแล้วก็เบต้าคูณแกมมาคูณเสร็จปุ๊บเอามาบวกกันมันจะได้เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่ง ส่วนตัวสุดท้ายที่ไม่มี x เนี่ยก็คือตัว c เนี่ยนะ มันจะเกิดจาก3ตัวนี้คูณกันเครื่องหมายตรงข้าม นะเด็กๆสังเกตดูนะเครื่องหมายมันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเจอแบบนี้นะเครื่องหมายมันจะเป็นตัวหน้าสุดเป็นบวกตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบคำว่าเป็นลบแปลว่าเวลาเอามาบวกกันปุ๊บได้เท่าไหร่เครื่องหมายตรงข้าม คำว่าเป็นบวกแปลว่าอะไรแปลว่าคูณกันบวกลบกันเสร็จได้เท่าไหร่เครื่องหมายเหมือนเดิมส่วนตัวนี้ก็คือเอา3ตัวนี้มาคูณกันเสร็จเครื่องหมายต้องตรงข้าม เด็กๆงงไหมตรงนี้เด็กๆงงไหม เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนิดนึงนะครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูพอจะได้พอนึกออกนะสมมุติครูบอกว่า ถ้า เลข1ลบ2แล้วก็บวก3เป็นคำตอบของสมการ เป็นคำตอบของสมการ โทษทีของสมการจงหาสมการนั้นจงหาสมการนั้นนะโอเคไหมเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาเนี่ยลักษณะของสมการหน้าตาเป็นไงเราต้องรู้ในเบื้องต้นก่อนว่า หน้าตาของ สมการเนี่ยมันจะเป็นมีคำตอบ3คำตอบสมการจะเป็นสมการกำลัง3ก็จะกลายเป็น x กำลัง3แล้วก็บวกกับอะไรไม่รู้ x กำลัง2แล้วก็บวกกับอะไรไม่รู้ x กำลัง1แล้วก็บวกกับค่าคงที่แล้วเท่ากับ0เราจะต้องหาตัวที่มาเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง3สัมประสิทธิ์ต้องเป็น1เสมอสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2เนี่ยเกิดจากแบบเนี้ยมันเป็นตัวเลขอะไรบ้าง โอเคไหมเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังนะให้เด็กๆจำเมื่อกี้ที่ครูบอกเด็กๆไป ไอ้ตัวหน้าที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากคำตอบ3คำตอบนี้บวกกันแล้วเครื่องหมายตรงข้ามคำตอบของ3คำตอบนี้คืออะไร 1ลบ2บวก3ได้เท่าไหร่3บวก1เป็น4 4ลบ2ได้บวก2เมื่อมันเป็นบวก2ปุ๊บนะเมื่อมันเป็นบวก2ปุ๊บนะไอตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะต้องเครื่องหมายตรงข้ามมันจะต้องเครื่องหมายตรงข้ามเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกว่าเราบวกกันได้2เนี่ยเครื่องหมายตรงข้ามคือลบ2นี่ ต่อไปเรามาดูสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เอาคำตอบมาคูณเป็นคู่เป็นคู่คูณกันให้ครบ3คู่เพราะฉะนั้นคู่แรกคืออะไรเด็กๆดูนะเอาคำตอบที่เป็นคู่เนี่ยมาคูณกันมีอะไรบ้างเดี๋ยว1คูณลบ2ได้ลบ2ทดในเศษกระดาษนะ1คูณ3ได้บวก3แล้วก็ลบ2คูณ3ได้ลบ6เอามันมาบวกกันได้เท่าไหร่ลบ8บวก3ได้ลบ5เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกแปลว่าเครื่องหมายเหมือนเดิมเหมือนเดิมแปลว่าอะไรเหมือนเดิมแปลว่าไอ้ตัวนี้จะต้องเป็นลบ 5x แล้วสุดท้ายเกิดจากอะไรตัวสุดท้ายเกิดจากการที่เอาคำตอบ3คำตอบนี้มาอะไรกันมาคูณกันเครื่องหมายตรงข้ามก็เอามาคูณกัน1คูณลบ2ได้ลบ2คูณ3ได้ลบ6เครื่องหมายตรงข้ามก็จะกลายเป็นอะไรก็จะกลายเป็นบวก6นะนี่แหละสิ่งที่เราได้ตรงนี้คืออะไรคือสมการนะสมการที่มีเลข1มีลบ2แล้วมีบวก3เป็นคำตอบของสมการ โอเคไหมเด็กๆนะเด็กๆต้องลองฝึกนะแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเอาไปฝึกใช้นะเด็กๆจะต้องเอาไปฝึกใช้ฝึกใช้ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูโจทย์กันนะเดี๋ยวเราต้องไปดูโจทย์กันว่าเอ๊ะมันฝึกใช้อย่างไรนะ ฝึกใช้อย่างไรอันนี้ได้2ออกมาเป็นลบ2เดี๋ยวครูเขียนไว้นิดนึงนะส่วนตรงนี้ก็เกิดจาก1คูณลบ2คูณด้วย3อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันจะมีเทคนิคการนำไปใช้อย่างไรนะเด็กๆนะอุ้ยน้ำลาย นะ โอเคไหมเดี๋ยวเวลาไปเจอโจทย์ที่มันต้องอาศัย เทคนิคนี้เดี๋ยวครูจะบอกให้เด็กๆฟังโอเคนะครับเนี่ยเอาไว้เป็นไอเดียเลยนะตรงเนี้ยโคตรสำคัญเลยนะเทคนิคแบบเนี้ยเขาไม่ค่อยสอนกันนะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันเทคนิคถัดไป